ครับผมสำหรับคลิปนี้ อาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ ก็จะพาท่านผู้ชม นะครับได้มาดูดวงของชาวราศีเมถุน นะครับในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 ว่าชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะมีดวงการงาน การเงิน ความรักโชคลาภจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ซึ่งในเดือนนี้ นะครับ ดาว มีการเปลี่ยนแปลง นะครับหลังจากที่เดือนที่แล้วดาวเสาร์และดาวพฤหัส เปลี่ยนแปลงโคจรมาอยู่ที่ตำแหน่งของราศีธนู เดือนนี้ ในเดือนหน้านี่นะครับในเดือนหน้า วันที่ 3 สิงหาคมดาวศุกร์ ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกุม วันที่ 10 สิงหาคมดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษเป็นเกษตร วันที่ 13 ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นอุด วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตร และวันที่ 29 ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันเป็นมหาอุดและเป็นเกษตร จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รัก ของคนในครอบครัวเป็นที่รักของญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องฝ่ายแฟนญาติพี่น้องฝ่ายตนเอง คุณจะเป็นที่รักของเขาและคุณ จะได้ ทำงานเกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับบ้าน บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียม ซึ่งถ้าคุณได้ทำในสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้น มาดูดวงการเงินของชาวราศีเมถุน ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนี่นะครับ ดวงจันทร์ นะครับซึ่งอยู่ในภพกระดุมพระอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีเมถุนตอนนี้ ไปอยู่ในตำแหน่งอริก็คือไปอยู่ในราศีมังกร ในภพมรณะ ไปอยู่ในภพอริไปอยู่ในราศีอริ เพราะนั้น จะส่งผลให้เจ้าชะตาหรือชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ รายรับไม่พอกับรายจ่าย มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น นะครับมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นรายรับไม่พอกับรายจ่าย เงินมาแบบผ่านมือ คือเงินเข้ามาปุ๊บแล้วก็ผ่านไป นะครับเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ผ่านไป รายรับไม่พอกับรายจ่าย ซึ่ง วิธีแก้ปัญหาการเงินในช่วงนี้คือชาวราศีเมถุน ถ้าคุณจะแก้ปัญหาช่วงนี้เพราะว่าเงินมาแบบผ่านมือคุณจะต้องลงทุนระยะสั้น เก็งกำไรระยะสั้นลงทุนระยะสั้นคือการหมุนเงินแบบระยะสั้นมันจะช่วยแก้ปัญหาสถานะทางการเงินของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถ้าคุณหมุนเงินระยะสั้นมันจะแก้ปัญหา พอมาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีเมถุน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภของชาวราศีเมถุนนะครับช่วงนี้ไปสถิตในเรือนของ นะครับ ราศีเมษในภพลาภะในราศีเมษซึ่งราศีเมษเป็นธาตุไฟอยู่แล้วจะส่งผลให้โชคลาภของชาวราศีเมถุนทำให้เจ้าชะตานี่นะครับอาจจะถูกรางวัลใหญ่ มีโชคมีลาภถ้าคุณได้ลงทุนระยะสั้นลงทุนเก็งกำไรหมุนเงินระยะสั้นตรงนี้ไอ้โชคลาภตรงนี้จะช่วยให้คุณ ได้ผลตอบแทนที่ดีมาก นะครับได้ผลตอบแทนที่ดีมาก นะครับ เหมาะมากที่คุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในช่วงนี้ และพอมาดูการงาน ของชาวราศีเมถุนนี่นะครับ ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวแห่งการงานของชาวราศีเมถุนไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับไปอยู่ในภพปัตตนิ ในราศีธนูเป็นเกษตร และมีดาวเสาร์ซึ่งโคจรไปอยู่ในเรือนเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับให้ดวงการงานของเจ้าชะตานี่ คุณจะได้ทำงาน กับคู่ครองของคุณนั่นแหละ งานที่คุณทำอาจจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองอาจจะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามของคุณ นะครับซึ่งถ้าคุณได้ทำงานกับคู่ครองได้ทำหุ้นส่วนกับคู่ครองหุ้นส่วนกับเพศตรงข้ามมันจะส่งผลดีกับการงานที่คุณทำทำให้ประสบความสำเร็จแต่ต้องระวัง เพราะดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นการทำสัญญาการค้ำประกันอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีเมถุนจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับจะต้องระมัดระวังให้ดีถ้าคุณระมัดระวังการทำสัญญาการทำประกันช่วงนี้การงานของคุณก็จะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับส่วนความรักของชาวราศีเมถุน นะครับความรักของชาวราศีเมถุน คนมีคู่นี่ความรักจะมีความมั่นคง เป็นที่รักของครอบครัวเป็นที่รักของญาติพี่น้อง นะครับเป็นที่รักของกันและกัน คุณจะสามารถอยู่ด้วยกันถ้าคนแต่งงานแล้วก็จะอยู่ด้วยกันต่อไปแบบมั่นคง แต่คนที่ยังไม่แต่งงาน คุณก็จะได้แต่งงาน แต่ คุณต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน คนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งเป็นไฟมันถึงจะช่วยแก้ไขกันได้ในช่วงนี้ ส่วนคนโสดคุณจะได้พบเนื้อคู่ใหม่ นะครับ คนโสดคุณจะได้พบเนื้อคู่ นะครับ เพราะช่วงนี้นี่ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้คุณจะดูดี ดูดีมีสง่าราศีเป็นพิเศษ นะครับ ดูดีมีสง่าราศีเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละไอ้ที่คุณดูดีแต่งตัวดูเท่ดูหล่อดูสวยดูงาม ก็จะมีคนเข้ามาแอบรักแอบชอบคุณช่วงเข้ามาพัวพันในชีวิตคุณในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคนรัก นะครับ คนโสดจะได้พบเนื้อคู่จะได้เจอคนรักใหม่ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 การงานดีไปได้ดี แต่ต้องระวังเรื่องการทำสัญญา การค้ำประกันต่างๆ ต้องระมัดระวัง การเงินมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่ต้อง ถ้าคุณจะแก้การเงิน ก็ต้องลงทุนในระยะสั้น หมุนเงินในระยะสั้น จะทำให้ช่วยแก้ไขปัญหาการเงินของคุณ ส่วนโชคลาภ มีเกณฑ์มาก มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลจากการลงทุนได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะสั้นของคุณ ส่วนความรัก คนมีคู่จะมีความมั่นคง คนโสดจะได้พบรักครั้งใหม่ พบรักอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปครั้งต่อไป ขอให้ชาวราศีเมถุนจงมีความสุขประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคม 2563 ขอบคุณครับ